สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ
My Thousand Story
วันนี้นะคะเราก็ใส่ชุดคู่มาเลยค่ะ สีฟ้ากับสีชมพูนะคะ
มัดย้อม
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิด
กล่องสุ่มนะคะ
ไม่ใช่กล่องค่ะมันคือถุงสุ่มนะคะ เขาก็ให้มันเป็นถุงอย่างนี้นะคะ เราสั่งจากช่อง leo underscore shop นะคะ
มันมันจะมีกล่องกับผ้าให้ไหมแล้วพี่พี่เพชรคิดว่าผ้ามันสวยแล้วก็อยากได้กระเป๋าผ้าด้วยก็เลย
ใช่ค่ะ
ซื้อมาเป็นแพ็คผ้า
ซื้อมาเป็นถุงค่ะ แล้วสภาพก็อยู่อย่างนี้นะคะ
เออ
เป็นมัดติ้วอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มัดของก็จะหล่นออกมาค่ะ ของเพิ่งมาส่งเมื่อวานตอนสี่โมงเย็นนะคะ
ใช่
ตาดาอันนี้ซื้อมาราคาสองร้อยบาทนะคะพร้อมถุงผ้าด้วยนะคะ
สองร้อย
เพราะจะได้ใส่ของได้สองร้อยบาท จากช่อง leo underscore shop นะคะ
คราวนี้อยากรู้แล้วข้างในเป็นอะไรไปเปิดกันเลยค่ะ
เราไปเปิดกันเลยจ้า
เปิด
เราเปิดพร้อมๆกันเลยค่ะ
เปิดเปิดเปิด หลับตากันก่อนหลับตา
เดี๋ยว เราจะ มาดูอีกทีนะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูอีกทีกันเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะ
อย่าง
น้องเราจะเป็นคนรีวิวนะคะ เพราะว่าเป็นของที่น้องเราสั่งมานะคะ เราสั่งอีก เราไม่ได้สั่งนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดน้อง
อย่างแรกก็จะเป็น โอ้ ชุดนี้ น่าจะสวย นี่มันจะเป็นแบบนี้ งั้นชุดนี้พ่อขอ อีกชุดหนึ่งพี่เพชรน่าจะมีมั้งเขาน่าจะให้มา
เอา
ไม่รู้อะไม่แน่ใจ
อันนี้สองร้อยบาทนะคะ ได้แล้วค่ะหนึ่งอัน
อีกอันหนึ่งพี่เพชรก็มีสีม่วง เอาไหม
เอาขอขอสีม่วง
เออขอเอาสีชมพู
อันนี้เป็นเสื้อสีม่วงนะคะ
นี่ก็จะ น่าจะเป็นเสื้อคู่ นี่
สวยมากๆเลยค่ะ
ส่วนนี้เก็บไว้แล้ว ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ โอ้ อันนี้ของอะไร โมชิโมชิ น่าจะกี่บาท ราคาห้าสิบเก้าบาท จะเป็นแบบนี้ เป็นโฮโลแกรมเดี๋ยวดูข้างใน จะมาดูข้างในว่าเป็นยังไง <laughs> เขามีอัดลมมาให้ใส่ อันนี้ก็น่าจะใส่ได้เยอะอยู่ สำหรับคนที่ใช้ปากกาดินสอพอดี เพราะว่าถ้าคนใส่เยอะเกินก็น่าจะใส่ไม่ได้ ก็ใส่ไม่ได้นะคะ ก็ต่อไป
ได้สามอย่างแล้วนะคะก็
อันสุดท้ายคือกล่องดินสอแบล็คพิงค์ พอแบ่งให้พี่เพชรอันเดียวนะ
อันเดียวเหรอ
เออ และนี่ก็จะเป็นกล่องดินสอแบล็คพิงค์มีลิซ่า โรเซ่ เจนนี่ แล้วก็จีซูนะคะ นี่ก็จะเป็นแบล็คพิงค์ข้างหลังก็จะเป็นที่ใส่ดินสอปากกานะคะ ส่วนข้างใน จะเป็นแบบนี้ มีฟองน้ำอยู่ข้างใน ก็ใส่พวกสีได้นะคะ สวยมาก สามอันนี้ก็เป็นของเรา ส่วนอันนี้เป็นของพี่เรานะคะ
ได้อันเดียว
อ่ะ ให้อันนี้ด้วย งั้นเราจะให้อันนี้ด้วยเพื่อเป็นการตอบแทน
เย้ แล้วทุกคนคะวันนี้นะคะ ก็คือสองร้อยบาทก็คือคุ้มมากๆ
ใช่ วันนี้นะคะต้องลาไปก่อน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย